สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระนะคะมาให้เลือกชมหลายรายการเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะรับชมพระรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบแปดนะคะ โอเคนะคะก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ฟรีนะจ๊ะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ขอจบ อี พี ที่สามห้าเจ็ดจ้า